สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม ห้องเก่ามุมเดิมคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูหมี่เกี๊ยวครับพี่น้อง มีลูกชิ้น มีเกี๊ยว หมูแดงก็มีครับนี่ครับ <laughs> หลายอย่างอยู่ครับรวมกัน ใส่ผมโห้ยใส่เครื่องเครื่องใส่แล้วครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องพริกป่นพริกขั่วน้ำซอสน้ำส้มผมใส่หมดแล้วเหลือแต่คลุกครับ มามาครับแซ่บๆน้ำกันครับ ก่อนจะกินก็ฝากกดติดตามผมเด้อครับ กดกระดิ่งให้ผมแหน่ครับผม <laughs> บ่ฝากอย่างหลายแล้วครับซัมนี่แหละครับผมแซ่บๆน้ำกันครับผม มามาครับคนก่อนครับพี่น้อง เอาไข่ออกก่อนมันสีมุนปุ้ย <laughs> ไข่เอามาโซ่ซื้อดอกครึ่งหน่วย เอาคนก่อนครับพี่น้อง สีเขียวสีเหลืองครับ มุ่นปุ้ยอยู่ในนี่แหละ อืดไปแล้ว <laughs> พริกผมก็ใส่ไปที่เครื่องเขาให้มานะครับ คือสิบ่ปานใดหรอก เดี๋ยวต้องเอาของเจ้าของใส่นำ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนเด้อครับแล้วจะปรุงไปเรื่อยๆ <laughs> ชิมเบิ่งก่อนชิมเบิ่งก่อน เป็นขาวจะลุยแท้น้อ ชิมเบิ่งก่อนเด้อครับพี่น้องชิมเบิ่งก่อน อืม อันนี้เกี๊ยว มักพริกห้อยไปตั้งหลายจังหายไปใส่หมดละ สงสัยจะได้ใส่อีกแล้วครับ เอ้า เจอพริกเจ้าของกันเลยครับ เจอพริกผมเข้าไปบาดนี่เอา เอามันเด็ดๆรส นี่ละพี่น้อง ใส่ลายบ่ไหวนะครับแสบท้อง เอาซ้ำนี่ล่ะ โอ้ยสุนขนาดนั้นเอาซ้ำนี่ละครับ แล้วค่อยเติม <coughs> โอ้ย อุ้ย คือแดงกี่ครึ่งแท้ครับบาทนะ มาครับบาทนี่พี่น้องคนครับ <laughs> เจอพริกเข้าไปครับพี่น้องเอา กับบ่ปานใดแล้วครับ พริกกับพริกเฮ้อะ เส้นอื่นไปแล้วก่อนจะได้กิน ความจริงเป็นบะหมี่แห้งนะครับ ผมให้เขาใส่น้ำเอาขอน้ำเขาเจ้ามา จัดหมูแดงก่อนครับ <laughs> โอ้เผ็ดโอกาสอยู่ได้ เกี๊ยว แซ่บคือเก่าครับ โอ้เผ็ดๆแล้วบัด ท้องฮ้องแล้วครับ เผ็ดกับเผ็ด เผ็ดกับแซ่บคือเก่าครับ <laughs> สดน้ำก็มีแต่หมักเผ็ด เกี๊ยว หมูแดง นึกยากครับบ่ได้กินเกี๊ยวนานแล้วมีเกี๊ยว ทางตรงไม่ต้องอ้อม งาบเขาให้ แซ่บคือเก่า เหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด ฮ้อนครับพี่น้องโอ้ย ฮ้อนพร้อมเผ็ดพร้อมพริกผงใส่เมื่อกี้เนี่ย <laughs> มันหมักอยู่ข้างในผมเพราะว่าผมใส่ไปก่อนหน้านี่ก็ตั้งหลายแล้วแล้วก็สี่ซองครับ กองอยู่ข้างล่าง เบิ่งมันบ่แดงไงครับ มันก็คือคือบ่เผ็ดนะครับพี่น้อง <laughs> ที่ใดได้มันเผ็ดครับ หมูแดง อืม ฮ้อนครับพี่น้องครับ ส่ำนี้แหละครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับผม ฮ้อนครับ เหงื่อแตกหมดแล้วครับผม กินบ่หมดหรอกครับ ไปแล้วครับผม <laughs>